วันนี้มาปอกมะละกอกันนะคะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ เนื้อหนาหนา มาปอกกัน มะละกอนะคะ พี่อ้อยชอบปอกแบบนี้นะคะ เข้า เข้าเนื้อไป เพราะพี่อ้อยตั้งใจจะปอกให้เขาบางหน่อยเนาะ พี่อ้อยจะใช้มีดอันนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่นิ่มมากนะคะ แต่ว่า เขาเริ่มสุกมากแล้วเนาะ ท่านปล่อยให้นิ่มมากนะคะ จะ พี่อ้อยว่าน่าจะไม่ไหวอยู่ มะละกอนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าพี่อ้อยปอกเนาะ เคยมีปัญหา กับ ป้าข้างบ้าน คือเขาก็ทานมะละกอแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็ปอกให้ลูกเนาะ ส่วนเนี้ยเป็นส่วนหัวมะละกอจะไม่ค่อยหวานนะคะ ส่วนตรงท้ายนะคะ ที่ตรงนี้เนาะ เขาจะหวานมาก ป้าคนนั้นนะคะ เขาก็เลย ปอกส่วนเนี้ยเอาไว้ทานเอง นะคะ โดยที่ส่วนที่หวาน ไว้ให้ลูกสะใภ้ <laughs> นะคะ เอาไว้ให้ลูกสะใภ้ ก็ เขาก็มีปัญหากันนะคะ คือพอ พอลูกสะใภ้เขามาเจอแบบนั้นเขาบอกว่า ทำไมแม่เอาเปรียบ กินในส่วนหัว ซึ่งในส่วนหัวเขาก็อยากกินตรงนี้อะไรประมาณนั้นน่ะ เขาก็ทะเลาะกันยกใหญ่เลยเนาะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆนะคะสำหรับ อ่า หลายๆคนเนาะ แต่ของพี่อ้อยไม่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 ได้ไม่ได้เจอแบบนั้นเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยก็ทานหวานอยู่ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เขาก็ทะเลาะกันเสร็จแล้วเขาก็มีปัญหาถึงขนาดที่ว่า ถึงหูลูกเขยเอ้ลูกชายอะไรประมาณนั้น เขาก็เลยบอกว่า หยิบขึ้นมาสองชิ้น ส่วนนี้นะเป็นส่วนหัว เธอชิมสิ อร่อยไหม เขาก็บอกว่า ไม่อร่อย จืด แล้วแม่สามีคุณป้านะคะ เขาก็ ไปเอาในส่วนทางตรงท้ายตรงเนี้ย ให้สะใภ้ ชิม เขาบอกเธอชิมสิ ตรงนี้หวานไหม เขาบอกว่าหวาน พอเขาบอกว่าหวานปุ๊บ เขาบอกว่า นี่คือเหตุผลที่แม่ เก็บส่วนนี้ไว้ให้เธอ นะคะ หลังจากนั้นมาก็ครอบครัวนี้เขาก็อยู่กันแบบสบายๆแบบไม่มีไม่ค่อยมีปัญหาระหองระแหงกันเนาะ ระหว่างลูกสะใภ้กับแม่สามีอะไรประมาณนั้น ของพี่อ้อย จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวตรงนี้พี่อ้อยก็เหมือนเคยนะคะ เก็บไว้ให้ลูก มาดูว่าเป็นยังไง พี่อ้อยยังปอกไม่หมดนะคะ มาค่ะ มาทานกัน เพราะว่าพวกมะละกอนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานเนาะ ก็คุณหมอนะคะ ก็จะไม่ให้ทานมากนะคะ คือพี่อ้อยทานได้นะคะ แต่ก็ต้องอ่าตามตามหลักของโภชนาการเนาะ คือเขาจะบอกเลยว่าพี่อ้อยทานได้เท่าไหร่นะคะ กี่ชิ้นนะคะ เขาจะมีจำนวนชิ้นมาให้เลยนะคะ ว่าเราทานได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าถ้าพี่อ้อยปอกไว้แบบเนี้ย พี่อ้อยก็จะอ่าเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็แบ่งทาน ในส่วนนี้ที่ไม่ค่อยหวานนะคะ พี่อ้อยก็จะไว้ทานเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ มะละกอตัวนี้นะคะ น้องแป๊ดส่งมาให้นะคะ น้องแป๊ดกิติยาเนาะ ที่พี่อ้อยทำรีวิวไปตอนนั้นนะคะ ก็ จะบอกว่าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ไม่ได้ เพราะน้องไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ทำช่องแล้วเนาะ ตอนนี้ มีผู้ติดตามตรงนั้นน่ะ ประมาณหนึ่งเกือบ หนึ่งพันหกร้อย คนนะคะ แต่ว่าน้องเขาไม่มีเวลาทำต่อเนาะ ก็ ขอบคุณน้องแป๊ดนะคะ ที่ส่งมะละกออร่อยๆมาให้พี่อ้อยได้ทานเนาะแล้วก็ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยเนาะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ